大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 打印 dǎyìn อยู่ใน เอช เอส เค สี่ เป็นคำกริยาแปลว่า ปริ้น เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 你能帮我打印三份文件吗？你能帮我打印三份文件吗？คุณช่วยฉันปริ้นเอกสารสามชุดได้ไหม และตัวอย่างที่สอง这是我新买的打印机。这是我新买的打印机。นี่คือเครื่องปริ้นที่ฉันซื้อมาใหม่
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน